แมนยูทีมร่ำรวยมันก็ได้แค่นี้เปล่าวะกูดีใจกว่าตอนได้แชมป์อ่ะ
เออ
คือกูชินกับแชมป์แล้วไงตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
เขียนในหนังสือเลยเซ็นสัญญา3 ปีกูว่าใน3 ปีเนี้ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก1 ครั้ง
โอ้โห
ไอ้ถ้วยส้นตีนอย่างนี้เรียกว่าความสำเร็จให้มันอยู่ต่อมันก็ไม่รอด
จะปลุกปีศาจต้องใช้ปีศาจ
พูดคำนี้ได้ไหมกูคันตีนอีกสัตว์ เราไม่เชื่อว่าโซชาจะทำให้แมนยูยิ่งใหญ่ได้คือยุค 90 เนี่ยพูดตรงๆนะมันเดินตัวพองอ่ะยุคเนี้ย ลิเวอร์พูลกำลังจะกลับมาเป็นแชมป์ให้พี่เปลี่ยนเป็นเด็กหงส์ให้อึดอัดมา30 ปีเงี้ยเอาไหมก็ไม่เอาผมเป็นเอ็ดเวิร์ดผมก็จะปลดโซชาออก
ขอบสนามDARKSIDE นำเสนอมุมมืดจุดอับและความเน่าเฟะอีกฝั่งของวงการฟุตบอล ขอบสนามDARKSIDE วันนี้เราจะพาไปพบกับเส้นทางที่ควรจะสวยงามของผู้ชายที่ชื่อว่าอีเกคาซิยะที่ถูกทำลายลงโดยผู้ชายที่ชื่อว่าโซเซ่มูรินโญ่ซึ่งมันเริ่มมาจากศึกนอกสนามกลายมาเป็นศึกภายในด้วยกันเองและมันก็กลายเป็นการทำลายตำนานผู้รักษาประตูผู้นี้ไปซะได้และวันนี้ขอบสนามจะมาไล่เรียงทั้งหมดให้ฟังครับ ตอนที่อีเก้คาซิยาสผู้รักษาประตูคนดังของเรอัลมาดริดพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้ามาปี 2012 ด้วยสถิติ 100 แต้มตามด้วยการคว้าแชมป์ยูโร 2012 ที่ประเทศโปแลนด์และยูเครนสถานะของคาซิยาสตอนนั้นคือโกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของวงการลูกหนังในยุคนั้นที่ประสบความสำเร็จมากมายทั้งระดับทีมชาติและระดับสโมสรจนไม่น่าจะมีใครมาทำอะไรคาซิยาสได้แต่ว่าคนที่ทำลายเขาไม่ใช่คู่แข่งแต่กลับเป็นคนที่ทำงานด้วยกันเองอย่างโชเซ่มูรินโญ่ที่ตอนนั้นคุมเรอัลมาดริดอยู่นั่นเองช่วงที่ทีมประสบความสำเร็จทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีอะไรทุกอย่างดูสวยดูงามไปซะหมดแต่ทว่าพอทีมเริ่มมีปัญหามันก็เริ่มมีข่าวที่เป็นกลิ่นตุๆเรื่อยๆถึงดราม่าในทีมของราชชุดขาวโดยเฉพาะระหว่างตัวของกัปตันทีมอย่างคาซิยาสและผู้เป็นกุนซืออย่างมูรินโญ่แน่นอนว่าดราม่าแบบนี้เป็นเหมือนอาหารอันโอชาสำหรับพวกบรรดาสื่อที่พยายามขุดคุยเรื่องราวต่างๆมากมายโดยเฉพาะในปี 2012 ที่เรอัลมาดริดมีช่วงขวบปีที่ไม่ดีสักเท่าไหร่และเป็นเหมือนกับจุดเปลี่ยนในอาชีพนักฟุตบอลของอีเก้คาซิยาสไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้เรอัลมาดริดในยุคที่น้ำมูกคุมอย่างที่รู้กันว่าทุกเกมที่เจอกับบาร์ซ่าในศึกเอลกลาซิโกเรียกได้ว่าโคตรจะเดือดแม้ว่าปีหนึ่งจะเจอกัน 4-5 รอบแต่ว่าดีกรีความเดือดกลับมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นบอลแถมมวยกันบ่อยครั้งซึ่งก็มีเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆมากมายและที่สำคัญก็คือความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะสเปนของเรอัลมาดริดกับบาร์ซ่านับวันมันก็แย่ลงไป เรื่อยๆจากที่เห็นได้ว่าการเจอกันของ2ทีมมักจะมีเรื่องอยู่เป็นประจำซึ่งคนที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ก็คือตัวของมูรินโญ่ที่พยายามให้เกมนัดนี้เป็นสงครามบาร์เซโลนาไม่ใช่แค่คู่แข่งที่ต้องเอาชนะแต่ต้องฆ่าให้ตายคาสนามรบซึ่งคาซิยาสมองว่าสิ่งที่มูรินโญ่กำลังกระทำอยู่นั้นเป็นเหมือนการทำลายทีมชาติสเปนไปในตัวซึ่งว่ากันว่าตอนนั้นมูรินโญ่แพ้ใครก็แพ้ได้แต่ถ้าหากว่าแพ้บาร์เซโลนาเขาอาจจะกระฟัดกระเฟียดและระเบิดลูกทีมใส่เป็นชุดทีเดียวช่วงนั้นเกมเอลกลาซิโกอาจจะเป็นเกมที่เดือดดุเด็ดเผ็ดมันแต่ว่าสำหรับตัวของคาซิยาสเขาอยากให้มันเป็นเดือดแค่ในสนามซะมากกว่าแต่ทว่าสิ่งที่มูรินโญ่ทำก็คือทำให้ภาพลักษณ์ของเกมนัดนี้ต้องแปดเปื้อนและส่งผลเสียต่อทีมชาติของเขาโดยตรงซึ่งคาซิยาสมองว่าหากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปทีมสเปนจะได้ชิบหายแน่เพราะว่านักเตะตัวหลักต่างก็มาจาก2ทีมนี้ด้วยกันทั้งนั้นเขาจึงตัดสินใจไปคุยกับชาบี้เฮอร์นันเดสเคราดปิเก้และอิเนสตาเพื่อหารือและสงบศึกแต่ทว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องนี้มันไปถึงหูของน้ำมูก็ทำให้มูรินโญ่เดือดดาลเป็นอย่างมากและจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคาซิยาสก็เริ่มไม่เหมือนเดิมชัดสุดจากเกมที่เรอัลมาดริดพบกับเรอัลโซซิดัดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อคาซิยาสจู่ๆก็โดน drop เป็นตัวสำรองและก็ส่งอันโตนิโอนาดานนายด่านดาวรุ่งลงสนามแทนซึ่งแม้ว่าอาดานจะลงเล่นได้ไม่ถึง10นาทีก็โดนไล่ออกเนื่องจากทำเสียจุดโทษและใบแดงแต่ว่านั่นก็หมายถึงสถานะของคาซิยาสที่เป็นเหมือนตัวเลือกอันดับหนึ่งไม่เหมือนเดิมอีกแล้วซึ่งมูรินโญ่ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าอาดานซ้อมได้ดีก็เลยได้รับเลือกให้ลงสนามในเกมนัดนั้นซึ่งเหมือนกับเป็นการลากคาซิยาสมาตบกลางสี่แยกลาดพร้าวตอนเย็นๆเพราะน้ำหมูเหมือนจะสื่อว่าคาซิยาสเหมือนเสือนอนกินไม่มีความกระตือรือร้นต่อให้ซ้อมแย่ยังไงก็ได้ลงตัวจริงซึ่งน้ำหมูต้องการแสดงให้เห็นว่าใครใหญ่กว่าจึงสั่งได้ drop คาซิยาสไปสถานการณ์ในเรอัลมาดริดแบ่งเป็น2ฝ่ายชัดเจนเช่นเดียวกับสื่อว่าใครจะอยู่ทีมมูรินโญ่หรือว่าทีมคาซิยาสซึ่งหลังจากนั้นไม่นานความซวยก็มาเยือนคาซิยาสเต็มตีเพราะว่าคาซิยาสดันไปเจออาการบาดเจ็บเล่นงานซึ่งมูรินโญ่ก็เลยไปคว้าดิเอโก้โลเปสเข้ามาแทนที่ประจวบเหมาะกับโลเปสเล่นดีทำให้คาซิยาสโดนดองยาตลอดซีซั่นที่เหลือและมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะสำหรับคาซิยาสเพราะอะไรเนี่ยแหละครับเพราะสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูการโดนดองยาวไม่ส่งผลดีเพราะมันจะทำให้จังหวะเฉียบคมหายไปเรียบต่อให้เป็นระดับสุดยอดอย่างคาซิยาสก็ไม่มีข้อยกเว้นแม้ว่าจะจบซีซั่นนั้นมูรินโญ่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งแต่ว่าสถานการณ์ของคาซิยาสก็ยังไม่ดีขึ้นเนื่องจากยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ซึ่งนั่นทำให้เขาไม่ได้เป็นมือหนึ่งในทีมของคาร์โลอันเชลติอีกต่อไปจะได้ลงก็เพียงแค่บอลถ้วยอย่างโกปาเดเรและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยิ่งนานเข้าคาซิยาสก็ฟอร์มหายก่อความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆให้เห็นโดยตลอดจนถึงในปี 2015 คาซิยาสก็ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าต้องเจอนั่นคือการโดนเรอัลมาดริดเขี่ยทิ้งและภาพที่เขาให้สัมภาษณ์อำลาทั้งน้ำตามันเป็นภาพกระชากอารมณ์ของแฟนบอลอย่างเราๆเมื่อได้เห็นเป็นอย่างมากปัจจุบันคาซิยาสมาเฝ้าเสากับ FC ปอร์โตซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวคาซิยาสเสียทั้งตำแหน่งมือหนึ่งทีมชาติสเปนให้กับเด็กรุ่นหลังอย่างเดเคอารวมไปถึงฟอร์มกับปอร์โตในช่วงแรกก็ไม่มีดีอะไรก่อนที่เริ่มจะมาเข้าที่เข้าทางในช่วง2ปีหลังซึ่งแม้ว่าตอนที่คาซิยาสโดนโละจากเรอัลมาดริดเขี่ยทิ้งจะไม่ใช่มูรินโญ่ทำแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโค้ชชาวโปรตุเกสผู้นี้คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดของเรื่องนี้การโดนสั่งนั่งข้างสนามนานๆแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนทำให้คาซิยาสไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และมันก็ทำให้เรอัลมาดริดมีเหตุผลพอจะปล่อยเขาออกไปจากทีมซึ่งหากว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นเส้นทางลูกหนังของคาซิยาสอาจจะออกมาอีกหน้าคาซิยาสอาจจะกลายเป็นมือหนึ่งของเรอัลมาดริดที่อยู่ในฐานะนักเตะที่ลงเล่นมากสุดให้กับเรอัลมาดริดและประสบความสำเร็จมากมายอาจจะรวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก3สมัยล่าสุดนี่แหละครับซึ่งถ้าหากเป็นแบบนั้นตำแหน่งมือหนึ่งทีมชาติสเปนอาจจะยังเป็นของเขาอยู่เพราะต้องไม่ลืมว่าด้วยอายุของคาซิยาสในตอนนี้คาซิยาสยังเป็นตัวหลักของทีมได้แบบสบายและคงไม่ต้องพบจุดจบกับสโมสรอันน่าเศร้าแบบนี้ซึ่งสำหรับโชเซ่มูรินโญ่เขาอาจจะสร้างนักเตะชั้นนำขึ้นมามากมายแต่ในขณะเดียวกันนักเตะหลายคนก็หมดอนาคตและถูกพังเพราะเขาซึ่งนักฟุตบอลที่น่าจะเจ็บปวดที่สุดคงเห็นจะเป็นอีเก้คาซิยาสอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแหละครับเรื่องนี้ใครทันเรื่องนี้ใครตามเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยครับและนี่คือขอบสนามDARKSIDE อยากฟังเรื่องอะไรที่เป็นมุมมืดของวงการฟุตบอลสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับและกลับมาพบกับขอบสนามDARKSIDE ได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลา 2 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์หน้าเพจขอบสนามสวัสดีครับ